สวัสดีครับ ผมแฟรงค์ภัคชนครับ และนี่คือย้อนรอยเดอะสตาร์นะครับ ถึงแม้ว่าการแข่งขันเดอะสตาร์นั้นจะจบลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าเส้นทางชีวิตของผู้แข่งขันทั้ง แปด คนนั้น ยังไม่จบลงแน่นอนครับ และทุกวันพุธสี่ทุ่มแบบนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเส้นทางชีวิตของผู้แข่งขันทั้ง แปด คนตลอดระยะเวลา แปด เดือนที่ผ่านมานะครับ ว่าการแข่งขันของเขานั้นเริ่มต้นอย่างไร และจนถึงวันนี้ชีวิตของพวกเขานั้นเปลี่ยนไปอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นโดยคนแรกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของบรรดาเหล่าเดอะสตาร์ทั้ง แปด คนเลยทีเดียวก็ว่าได้ คุณน้องนัทนลีครับ
ก็แม่เขาก็บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออมี ประกวดเดอะสตาร์นะเขาก็เห็นน้องร้อง ชอบร้องเพลง เขาก็บอกเออลองประกวดดูสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แม่ก็คือเหมือนเป็น แรงผลักดันกันว่าให้เราเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ถ้าลำพังตัวเองน้องก็ ยังไม่รู้เลยว่าน้องจะมาประกวดหรือเปล่าอะค่ะ ชื่อน้องค่ะ
มาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
อยู่เป็นคนกรุงเทพเลยไหมครับ
คือจริงๆเป็น เอ่อแม่เป็นคนโคราชนะคะ แต่ว่าพอดีไปเรียนก็ทำงานที่กรุงเทพเลยอะค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่หรือทำงานด้วย
จบทำงานแล้ว
ทำงานแล้ว
จบแล้วอะค่ะ
ทำงานอะไรเอ่ย
ทำ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำเกี่ยวกับ เรื่องด้านเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำอะไร
ก็
ดูเป็นลับๆดูลับๆยังไงไม่รู้
ดูลับๆล่อๆก็คอรัสอะไรเงี้ยบ้างค่ะ
ที่ไหนฮะ หมายถึงว่ารับจ้าง
ก็ทั่วๆไปอะค่ะทั่วๆไป
รับจ้าง
เอ่อคอนเสิร์ตบ้างห้องอัดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
รอบแรกตื่นเต้นมากๆ
ไม่เคยมีใจให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ
จำได้ว่าจับไมค์นี้แบบว่ามือสั่น <laughs> เพราะว่ากรรมการก็นั่งเรียงกันอยู่เนี่ยสี่ห้าคนอะไรเงี้ยค่ะ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด
แล้วก็แล้วก็มีกล้องมีอะไรเต็มไปหมด
กับคนที่ใจ นั้นด้านชา
มันก็ตื่นเต้นนะคะ